สบายดีพี่น้องเมื่อนี้น้องตู่กับพวงนอนแล้วกรทั้งพอมดูครบครัวสบายดีทุกคนเนะาะสิได้พักกันไปเฮ็ดบุญอยู่บ้านวังเมาเนาะแหกกองระป่าจากกันสวนรรค์เขตเนาะเมืองนครกาอนพมิหันไปทอดทอดถวาย,อย,อ,ย,อ,ยอยู่บ้านวังเมาเมืองจำพรแขวงสวรรค์เขตเนาะ อ่านบันดนี้เฮากับพ่อมกันไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้กัน,นไปไปก่อนไปก่อนขบวนเนาะพวกเฮานี่นะนเานาะอปาแปะบุญน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าอานไปทังนี่เนาะโอ้มาฮอดเขตบ้านบ้านอย่างบ้านบางเมาเนาะ วัดบางเมาบอลที่จะไปทอดถวายพระป่าเนาะมีรถแม่ข่าวน้ำหน้าเนาะคนแตกกุ้มๆไปพุ่นพอมาทางมันกันยางเลย่ะพี่น้องเอ้ยทางไปนี่กามีทุง่งนาแซงเนาะทุง่งนาแซงขางทรายขางขวงาน้ำเนาะกำลังงามกำลังชิดถอกพวง เพรานในช่วงในช่วงฤดูฝนเนาะขอบเขตนี่บริเวณนี้น้าท่วมเนาะน้าท่วมเมืองจำพรนี่นะน้าท่วม<อ>ในชาวบ้านบ่อได้เกี่ยวเข้าเลยกันเจ้ากลับมาเฮ็ดนาแสงเนาะหลังจากหน้าปีเมื่ไปเนะาะบ่อได้ฝนเลยกันไม่เฮ็ดนาแสงต่อฮะว่าวังข่อยฮนะโอ้ล่าเทลาวันนาแสง กวางสุดใสหุส่นไซตา,าพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดวัดบ้านบังเมาแล้ลเนะสาวบ้านกำลังพากันแห่เ,เข้าไปในวัดนะมีผู้น้อยผู้ใหญ่ลายผู้ลายคนกำลัง กันแห่เข้าไปในวัดเนาะเดี๋ยวนี้ขบวนรถอันกองระป่ากับกำลังมาฮอดประมาณเก้ามงครึ่งเนาะเก้ามงครึงมื้อนี้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเข้าไปในขอบเขตวัดบ้านวังเมาเนาะซึ่งเป็นบอนที่จะมาทอดทวายบุญระป่าในมื้อนี้นะซึ่งมามี ครอบครัวของพ่อวงน้องตู่น่อ่ี่วาเป็นเจ้าห่วมศรัทธา<ว>น้ำเพลินน้ำมือนในจำนวน48ท่านมาจากนครไกรสอนคมวิหารอา่านะประชาชนกำลังกำลังงานเนาะกำลังงานครบงานตามประเพณี เ,เดี๋ยวนี้การขาบวนกองระป่าได้มาฮอดมาถึงนะกำลังหา่างหากการเกมเอาเครื่องอันอัทาต่างๆลงเข้าไปอทอดถวายามาฮอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญน้ำกันน้องตูเคโอกะนั่งอยู่กองห่มไมานิธาพอสิขึ้นไปถวาย เครื่องกองบุญสะกอนอยู่ถึงวัดเนาะึงวัดพี่น้องเขาก็กำลังมาลลยมาลลยทนะยอยมาถือวันยังทยอยมามายังต่อเนื่องนะเน,น,อานะงนานะมาแต่สวรรคเขตเนาะเมือ,นองนครเกษรพูมวิหารพลหะลนะัะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาห่วมกันกันมีอยู่8 8 8ทานเนาะมาแต่สวรรค์มาทอดถวาย วัดบานบางเมาวัดทวายยู่วัดบานตังบางเมามาเดินมา,าบุญน้ากันเด้อพี่น้องเด้อขึ้นไปถึงเฮือนถึงศาลาเนะเาะก็บุญน้ากันยุดถึงศาลาเด้อพี่น้องเด้อ สวัดีแม่นี่เป็นแม่ใหญ่เิ่อนอ่าเป็นเจ้าภาพรักในการตั้งกองบุญพระป่าในมือนี่นะนำทีน้องตัวมาบริจาคก,กับกายจมิดดแล้วเนาะยัง สองแฟกยังสองแฟกเนี๋ยน,นี่ผู้ค,คนกำลังลังไหลเข้ามาสู่กองทานผู้นีนน้เจ้าภาพใหญ่เนะเจ้าภาพใหญ่เพื่อนว่าถาดนำกบะปุทานมาสัน่นดีใจหลายดีใจหลายทีม่มีไอ้น้อง พี่น้องเขามาเฮตุนทำทานน้ำกันน้องมนีน้องเลินมาครับเอาของทานซุปไนยด้วยองวทานนมีน้ำวันเน่มีน้ำนเน่มีข้าวปุ้นข้าวปุ้นมดไปแล้วข้าวปุ้นยังน้ำวันเ่อาไปกัตำหุงเลยครบมีกะะงเบาข้วเ้าบคน ข้าวบางลังนี่ก็กำลังยำม,ม,ง,ยม,ม,มงห,หงยำมงหงนี่เจ้าภาพเจ้าสถานน้ำกันทางวัดนี่เห็นกองทานในเจ้าของทานน้องตูน้องตูงตพิ่นกาสิได้แห่กองาพระป่านำพี่น้องเฮาเนาะเพื่นได้เอาเงินนีบใส่อ่าไม่น้องหาพันธี คณะสงฆ์คณะอ๊อกเป็นี่กันแม่เนาะแม่ของน้องตูนอันนี้กันพี่น้องเฮากำลังมาลอดหาสีแห่กองข้าป่าเนาะมื้อนี้เนาะอ๋อเป็นยอดน้อมพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาร้วมตั้งขบวนนี่ต่างคนต่างนาต่างตาเนาะกาเกียม์ท่านเข้าวัดที่เลยตอนน้เด็กเออเทว่าแกจะฮอดเวลาแล้วเป็นจะแห่เนาะแห่กองป่า และกัดทอดทวายเนาะเีย <Natural> น <Four> ี้กาเป็นเวลาสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงถ้าูอยางคูเป็นดนน้ำนาเนาะน้ำนาแพ้ กองพ่อปาตามด้วยคณะแม่ขาวเนาะเม่ขาวเพื่อเขาจะได้เก็บข้าวไปแล้วก <over holder> ็เอาต้นยยันโยมตามหลังตมตามๆไปเนาะพนจานย่างเกียวาลาดนี่สามห้อแล้วจึงค่อยขึ้นทางทอดถวายฮ้อนเวลาแล้วฮ้อนเวลาแล้วไปไปไปเอาบุญนำกัดได้พี่น้องเด้อ เมืนสุขสุขผลส,สาดเทวสาดเด้เอฮลเฮ้อเ้มาดูเฮอเ้าเ้าุเ้เ้คเอาบบุญน้กันได้พี่น้องเด้เอาบุญน้กันเอาบุญน้กัน พี่น้องเด้อนี่ฮะเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อสาธุสาธุ คนหากแก้วเนะาะคนมาย่างลงไล่อ๋อสวัสดีแม่สวัสดีเอาบุญน,นำกัเนเด้อคำคูณคำคูณ สบายดีคุกคนสบายดีสบายดีเป็นใหญ่ก็มาปกติแล้วจะแห่สามหอบตอนนี้หากกระดิหนึ่งหอบหกระดิหนึ่งหอบ เจ้าศรัทธาสุภูสุสคนเนาะที่ได้ทำบุญในมือนี้แะะยกทุกทุกท่านที่เบึงที่สมก็ขอให้เจริญอง่งเฮืองมาสุูุสุคนเดอ้อขน้อยเดอ้ออันนี้คือการแห่หอบที่สองอบทิ่ซเนาะนั่นก็มีน้องตู่น้องตู เพื่นได้อยู่กับทีเนาะไปบบได้ไปบบได้ไดพอเป็นมือกล้องให้ก็เลยเอาลูกสาวไปบบได้เพื่นนั่งอยู่หฮมทาอ,อสาธุทำนำเดอ้อดูเดอ้อเจ้าได้มาเหดบุญทำทานมื่อนี้ก็ขอให้เจ้าเจริญเถืองลุกหล่เออมื่อนี้เพื่อนได้มีน้ำเนอะแล้วก็มีเงิน เฮ็ดบุญในมือนี้เด้อออา่าแม่ของน้องตู่เนาะสวัสดีอ่าเจริญรุ่งเรืองเด้อแม่เด้อสุขุพุสุขคนอ้าวผู้บังผู้ชมก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองน้ำกันเด้อเอาบุญน้ำกันมือนี้บุญขับนำสู่เมื่อสุขุพุสุขคนอ่าขอให้เจริญรุ่งเรืองมือนี้หันอ่าขอฝากซ่องนังตู่เด้อเด้อน้องตู่น้องตู่เคโอ นขอขอบใจสบายดี